ขาดเยอะ โอ้โห แดงแจ๋เลย แดงจริงนะเนี่ยดูเลย
โอ้โหไม่ไหวแล้วแดงจัด
อืม แดงมากมาก สวัสดีครับตอนนี้เราดูน้ำประปาต่างจังหวัดกันเลยครับในเขตจังหวัดอุทัย เมื่อคืนน้ำก็ไม่ไหลมาสองวันนะฮะวันนี้น้ำมาแล้ว ลองดูว่าน้ำเข้ามาเป็นน้ำสีอะไรนะครับนี่คือน้ำประปา นี่เป็นสีนี้เลย สีที่โคลนเนื้อเลยทำอะไรไม่ได้ครับ นี่คือเขตจังหวัดอุทัยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ น้ำสีเหลืองเลย ล้างจานอาบน้ำไม่ได้ไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าล้างจานอาบน้ำซักผ้า ก็ใช้น้ำนี้เลยนะฮะ เป็นน้ำของ นี่คือน้ำของการประปาของจังหวัดอุทัยนะ ในเขตหนองฉาง นะฮะน้ำดำมาก สวัสดีครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำไปแล้ว นี่ฮะตอนนี้ อันนี้เปลี่ยนเป็นชุดที่สองแล้วนะครับ เป็นไส้กรองที่แรงวัดเป็นน้ำดินแดงมาก นี่ ไส้กรองมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตัวกรองอีกชุดหนึ่งนะครับปรากฏสิ่งที่ได้มาเนี่ย น้ำก็จะใสสะอาดมากเลยนะครับ ใสจริงๆครับ